เปิดโปรแกรมแข่งขันบิว ภูริพลและจอชชัวลุยศึกกรีฑาเยาวชนโลก เริ่มคัด100 เมตรวันที่ 1 สิงหาคมนี้ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันกรีฑาเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปีชิงแชมป์โลก 2022 ครับ จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 1-6 สิงหาคม แข่งกันที่เมืองคาลีประเทศโคลัมเบียนะครับ ก็จะเริ่มแข่งขันกันแล้วนะครับ เราจะพาไปดูโปรแกรมการแข่งขันของ 2 นักกีฬาไทยที่ทำผลงานได้ดีในศึกซีเกมก็คือบิว ภูริพล บุญสอนครับนักวิ่งหนุ่มวัย 16 ปี แล้วก็จอชชัว โรเบิร์ต แอตกินสันนะครับนักวิ่งระยะกลางวัย 19 ปี เจ้าของ4เหรียญทองซีเกมนะครับ จริงๆก็ยังมีน้องๆนักกีฬาคนอื่นด้วยนะครับแต่ว่าจะขอยก แค่ 2 คนนี้ก่อนแล้วกันนะครับที่ทำผลงานได้ดีนะครับในศึกซีเกมที่ผ่านมาแล้วก็ทำสถิติจนสามารถ qualify มาเล่นในการแข่งขันกรีฑาเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปีชิงแชมป์โลกได้นะครับ บิวที่คว้า 3 เหรียญทองซีเกมครับจะลงชิงชัย 3 รายการนะครับในรายการวิ่งระยะสั้นก็คือวิ่ง 100 เมตรชาย 200 เมตรชาย และ 4x100 เมตรชาย ส่วนจอชชัว โรเบิร์ต แอตกินสันครับจะลงชิงชัย 2 รายการ คือวิ่ง 400 เมตรชาย และก็ผลัด 4x400 เมตรชายนะครับ ไปดูโปรแกรมการแข่งขันของบิว ภูริพล บุญสอนกันก่อนนะครับก็จะขอไล่ไปตามอีเวนต์แล้วกันนะครับ เวลาที่ไทยครับกับเมืองคาลีประเทศโคลัมเบียเนี่ยห่างกัน 12 ชั่วโมงเป๊ะพอดีเลยครับ เวลาที่ผมบอกก็คือเวลาไทย สามารถดูสดได้ทาง YouTube ของ worldathletics นะครับมีถ่ายทอดสดแน่นอนนะครับไปดูสดได้ทางนั้นนะครับ วิ่ง 100 เมตรชายครับบิวจะลงแข่งขันในรอบคัดเลือกวันที่ 1 สิงหาคมนี้ครับเวลา 23:55 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ต่อด้วยรอบรองชนะเลิศครับ100 เมตรจะแข่งในคืนวันที่ 2 สิงหาคมต่อเช้าวันที่ 3 สิงหาคมเวลา 3:40 น.นะครับคืนวันที่ 2 นะครับ แล้วรอบชิงชนะเลิศครับ100 เมตรชายสำคัญมากนะครับจะแข่งในเช้าวันที่ 3 สิงหาคมเวลา 5:55 น.นะครับก็เท่ากับว่ารอบรองกับรอบชิงเนี่ยเจ้าภาพจัดให้แข่งในวันเดียวกันนะครับแต่เว้นประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับในรายการ 100 เมตรชายนะครับถ้าบิวเข้ารอบชิงนะครับ วิ่ง 200 เมตรชายครับจะแข่งขันรอบคัดเลือก ในวันที่ 3 สิงหาคมครับเวลา 23:25 น.นะครับ ต่อด้วยรอบรองชนะเลิศครับจะแข่งคืนวันที่ 3 สิงหาคมต่อเช้าวันที่ 4 สิงหาคม เวลา 3:35 น.นะครับก็คือตี 3 ของคืนวันที่ 3 นะครับต่อเช้าวันที่ 4 แล้วก็รอบชิงครับจะเป็นเช้าวันที่ 5 สิงหาคมเวลา 6 โมงเช้านะครับสำหรับรายการ 200 เมตรชายของบิว ภูริพลก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่เราลุ้นเหรียญรางวัลนะครับสำหรับรายการ 200 เมตรชายนะครับ ผลัด4คูณ100 เมตรชายครับบิว ภูริพล บุญสอนกับเพื่อนๆอีก3คนครับจะลงแข่งขันรอบคัดเลือก ในคืนวันที่4สิงหาคมต่อเช้าวันที่5สิงหาคมครับเวลา 3:25 น.นะครับ แล้วก็ รอบชิงชนะเลิศครับจะชิงชัยในช่วงเช้าครับวันที่6สิงหาคมเวลา6โมงเช้านะครับอันนี้คือรายการผลัด4คูณ100 เมตรชายของบิว ภูริพลนะครับ ก็นี่เป็น3รายการของน้องบิวนะครับส่วนจอชชัว โรเบิร์ต แอตกินสันครับในรายการวิ่ง400 เมตรชายรอบคัดเลือกครับจะแข่งเวลา 22:25 น.ของวันที่2สิงหาคมนะครับ ต่อด้วยรอบรองชนะเลิศครับจะแข่งขันในเช้าวันที่4สิงหาคมเวลา 5:25 น.และก็รอบชิงครับ400 เมตรชายจะชิงชัยเหรียญทองกันในวันที่5สิงหาคมเวลา 5:50 น.นะครับเช้าวันที่5นะครับ และผลัด4คูณ400 เมตรชายครับจอชชัวกับเพื่อนๆครับ จะลงแข่งขันรอบคัดเลือกในเวลา 23:15 น.ของวันที่5สิงหาคมนะครับ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศของผลัด4คูณ400 เมตรชายจะแข่งขันในเช้าวันที่7สิงหาคมเวลา 5:43 น.ครับเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันนะครับสำหรับรายการผลัด4คูณ400 เมตรชายนะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมของ น้องบิว ภูริพล บุญสอนครับกับทางด้านของจอชชัว โรเบิร์ต แอตกินสันนะครับที่จะชิงชัย เหรียญรางวัลกันในศึกกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งจะเริ่มแข่งขันวันที่1สิงหาคมนี้แล้วนะครับ จริงๆก็ยังมีน้องคนอื่นด้วยนะครับก็อยู่ในทีมผลัดของน้องบิว4คูณ100แล้วก็จอชชัวในรายการ4คูณ400นะครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ